ไปดูเรื่องของชาวบ้านที่เขาทำนากัน
ครับ
ในเรื่องของความเชื่อเนี่ยนะคะท่านผู้ชมการทำนาข้าวข้าวเนี่ยก็ต้องนึกถึงพระแม่โพธิ์ศพ
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ค่ะท่านผู้ชมพอมันเกิดสถานการณ์น้ำท่วมขึ้นมาเนี่ยนะคะบางบ้านบางอำเภอในพื้นที่ที่เขาปลูกข้าวเนี่ยต่างก็เสียหายกันอย่างที่ชาวนาที่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีค่ะตอนนี้ก็ระดมชาวบ้านนะคะเกี่ยวข้าวชาวบ้านก็บอกว่าดีใจนะที่ทำแบบนี้ได้นำพระแม่โพธิ์ศพขึ้นมาจากน้ำหลังจากที่ถูกน้ำท่วมทำนาข้าวเสียหายไปแล้วกว่าสามร้อยไร่ตอนนี้เนี่ยเหลืออีกห้าไร่กำลังจะจมน้ำชาวบ้านเลยตัดสินใจค่ะที่จะต้องเกี่ยวข้าวขึ้นมาถึงแม้ว่าจะไม่คุ้มกับค่าแรงที่จะเสียไปแต่ชาวบ้านก็บอกว่าทำแบบนี้สุขใจนะคะก็ดีใจที่ได้นำพระแม่โพธิ์ศพขึ้นมาให้พ้นจากน้ำท่วมค่ะ โดยคุณสถิตชูชาตินะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลโพตลาดแก้วอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีค่ะ
ครับ
นี่เห็นไหมคะท่านผู้ชมนี่คือภาพที่ชาวบ้านนะคะที่อยู่ในพื้นที่หมู่ที่หกนะคะที่เขาทำนากัน
ครับ
น้ำท่วมพื้นที่นาของเขาก็เลยมีการระดมจ้างคนงานนะคะ ค่าจ้างเนี่ยรายละห้าร้อยบาท
ครับ
จ้างมาสิบเจ็ดคนค่ะมาเร่งระดมเกี่ยวข้าวจำนวนห้าไร่ในพื้นที่แก้มลิงที่เขาบอกว่ากำลังจะจมน้ำเสียหายนะคะ
ครับ
โดยในทุ่งข้าวทุ่งนี้นะคะอยู่บริเวณริมถนนเลี่ยงเมืองลพบุรีสระบุรีหมู่ที่หกตำบลโพตลาดแก้ว
ครับ
มีพื้นที่หลายร้อยไร่เลยค่ะแต่ไอ้หลายร้อยไร่เนี่ยถูกน้ำท่วมเสียหายไปแล้วสามร้อยไร่ เหลือที่เห็นเนี่ยชาวบ้านเขากำลังเกี่ยวอยู่นะคะก็ประมาณห้าไร่ที่จะต้องเกี่ยวข้าวขึ้นมาถึงแม้ว่าเขาจะไม่คุ้มกับค่าแรงที่เสียไปสิบเจ็ดคนคนละห้าร้อยบาทเนี่ยแต่ก็ต้องทำต้องเกี่ยวค่ะเพราะว่าชาวนาเขาคงแบบเขาทนเห็นไม่ได้นะคะเขาทนเห็นพระแม่โพธิ์ศพเห็นข้าวเนี่ยจมน้ำไม่ได้ต้องเกี่ยวขึ้นมาจากน้ำเพราะว่าเป็นความเชื่อของชาวนาทุกคนนะคะ
ครับ ครับ ครับ
คือปกติค่ะทุกปีเนี่ยจะทำนาในพื้นที่แก้มลิงท่าวุ้งก็จะเก็บเกี่ยวข้าวทันนะคะกว่าน้ำจะมาปกติจะทำทันแต่ปีนี้เนี่ยช่วงต้นปีประสบกับปัญหาภัยแล้งไม่มีน้ำทำนาก็เลยทำนาล่าช้ากว่าปกติ
ครับ ครับ
ทีนี้พอมาถึงช่วงปลายปีเกิดฝนตกหนักค่ะก็น้ำเนี่ยมีปริมาณมากทำให้ชาวนาเขาเกี่ยวข้าวไม่ทันเขาก็บอกว่าอ๋อมันในเมื่อมันเป็นแบบนี้มันก็โทษใครไม่ได้นะคะ
ครับ
แต่ทีนี้พอเมื่อน้ำเนี่ยท่วมต้นข้าวจนชาวนาเนี่ย เขาก็ต้องตัดสินใจแล้วค่ะว่าจะทำยังไงทีนี้เขาก็เลยต้องเกี่ยวข้าวขึ้นมาแล้วค่ะถึงแม้ว่าจะเหลือเพียงแค่ห้าไร่ก็ต้องเกี่ยวนำพระแม่โพธิ์ศพขึ้นมาเพื่อความสุขใจของเขาแล้วก็ความสุขที่ไม่ปล่อยให้แม่โพธิ์ศพต้องจมน้ำนี่เห็นไหม
ครับ ใช่